ได้กันแล้วจะได้กันแล้ว
ไม่ได้ เออพี่เต๋าค่ะ
นายทองเหม็นนายทองเหม็น
สมชายเข็มกัดฮะ
สุดยอดจริง
เป็นคนเดียวนะครับที่มีป้ายไฟมาอยู่ตั้งแต่ห้าโมงปั้นจัน
นี่อาจารย์
เดี๋ยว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 เฮ้ยน้องเก็บไปเลย ไอ้นี่เรื่องเร็วมากเลยนะ
เต๋าเต๋า
พี่เต๋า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 
เต๋า เต๋า
น้องเก็บไปเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเต๋าเต๋า
น้อง น้องเข้าใจผิด
เต๋า
ไอ้นี่นะมันทำร้ายพี่ตลอดเลย พี่ก็ไม่อยากจะพูด
เต๋าเต๋า
มันเอาพี่นอนอ้าปากไปลงอินสตาแกรม
เต๋าเต๋า เต๋าอย่างนี้ เต๋าเต๋า
พี่เต๋ามาตรงนี้เหรอเดี๋ยวให้
ไม่ไม่ต้องบอกว่าเต๋าอย่าไปอิจฉาเรื่องป้ายไฟเพราะว่ายุคที่เต๋าร้องเพลง แอล อี ดี ยังไม่มียังเป็นไฟปิงปองอยู่
พี่บอสรีบกลับเร็วรีบกลับผิดรีบกลับผิดรีบกลับผิด
นี่ ผมขอแนะนำคู่จิ้นของบ้านบางระจันครับขอเสียงให้ตั้มกับเบียน
สุดยอด
เอิบช่วงเอิบช่วงครับเอิบช่วง
สุดยอดสุดยอด แล้วเมื่อสักครู่ผมว่าถ้าร้อง